สวัสดีค่ะมื้อนี้กะ พ้อกับยายบลคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้กะ ยายบลกับพามาให้มาหน้าคือเก่าเนาะค่ะ อันนี้ก็คือข้าวโพดเนาะค่ะเนาะ ข้าวโพดที่ยายบลเคยลงให้เบิ่งวานมาปลูกกับสร้างตอนนั้นเนาะค่ะมื้อนี้ก็ใหญ่แล้วเนาะค่ะ ต้นสูงคักแล้ว เริ่มเป็นดอกแล้วหลังเมษานี่อาจจะได้เก็บแล้วเนาะค่ะ เหลือหลายเติบอยู่ว่าแม่นสิตายหมด ตอนนี้หน่อยหนูซิ่งกัดเนาะค่ะ จอเม็ดจอนั่นมันทำมาปลูกไว้แล้วก็มาจอกินเนาะค่ะ แต่ย่างหลายเติบอยู่ค่ะคุณ สิได้กินหลายเติบอยู่ ค่ะเนาะงามดีอยู่ค่ะ ข้าวโพด ปลูกไว้ว่ามันสิบ่ได้กินบัดงามอยู่ หลายอยู่เนาะค่ะเนาะ หลายก็งวดก้อนอยู่ค่ะ เบิ่งแล้วก็ มาถอนถอนใช้กันก็สิหลายก็งวดก้อนอยู่ เนาะค่ะ ปลูกข้าวโพดเนาะค่ะเนาะ ยายบนลงงวดก้อนนี่มาเฮ็ดมา ปลูกกับสร้างเนาะค่ะสร้างไถให้ ยายบนกับปลูกเนาะค่ะ แต่บักอื้อก็บัก แตงเนี่ยบ่ค่อยได้กินสักปานใดค่ะเพราะว่าปีนี้มันเป็นนี่ยังบ่ปลูกยากให้ แตงโมก็บ่ได้สักปานใดเนาะค่ะ อันทางนี้ก็แม่นบักถั่วดินเนาะค่ะเนาะ ถั่วดินยายบุญปลูกไว้ ปลูกพร้อมกันนี่แหละค่ะ สิ กู้ไล่ๆกันนี่แหละประมาณ พฤษภามิถุนานี่อาจจะได้กู้เนาะค่ะเนาะ สามเดือนเขาว่า ประมาณสามสี่เดือนเนาะค่ะ แต่ปลูกหมักแตงไว้ก็ เก็บหมดแล้วค่ะมันเน่าหมดแล้วถือก แดดถือหยังมันละเน่าหมดเอาโลด นี่เนาะค่ะ มีแต่ต้นเขาต้นเขาไห้เนาะค่ะขึ้นแทน แต่มันงามค่ะคือว่ามีคนมาเกี่ยวไปให้งัวในบุ นี่เนาะค่ะ มาอื้อรอบสุดท้ายแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ยายบนเก็บรอบสุดท้าย ปลูกตั้งบักหลายได้เก็บสองรอบหนึ่ง มันบ่งามเนาะค่ะปีนี้ปลูกยาก อื้อเนาะค่ะ นี่แหละก็ป้ามืออื้อแหละแต่ว่าคือสิบ่ได้เก็บอีกดอกคือบัดนี้ มันเป็น หมากแล้วมันก็เหี่ยวลงหมด ตายหมดเนาะค่ะนี่ เป็นเหี่ยวเหี่ยวแบบนี้เนาะค่ะ สงสัยสิบ่ได้กินอีกดอกคือสิได้ ไถโอ้ไถถิ่มเฮ็ดปุ๋ยซะละ ปลูกไว้ก็บ่ค่อยได้มาเบิ่งเนาะค่ะ ยายบลกับสร้างก็เฮ็ดแตะพะเนียดก็ บ่ค่อยได้ขึ้นมาปานใดเนาะค่ะมื้อนี้ก็เลย อากาศสีดีๆ เย็นๆเนาะค่ะเนาะ เลยพาพี่น้องมาเบิ่ง ข้าวโพดเบิ่ง เก็บมะอื้อเก็บข้าวโพดข้าวโพดนี่ก็คือสิประมาณเดือน พฤษภามิถุนาพร้อมกันกับ มะถั่วดินเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ได้หลายเติบอยู่พุ่น งามอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่ยายบนว่าสิลงไปเก็บผักขี้เหล็กเนาะค่ะ นี่ผักขี้เหล็กอยู่สองต้นแต่ว่าหังเงิน เป็นยอดงามงาม ยายบนเห็นแล้วยายบนเลยคืออยากกินแกงผักขี้เหล็กซั่นเด้ เลยว่าสิลงไปเก็บนี่ล่ะ เก็บผักขี้เหล็กแล้วก็สิเข้าบ้านเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศทงไฮ่ทงนาค่ะเถียงนายายบนเนาะค่ะมีต้นไม้ อ้อมเต็มเลย ต้นบักม่วงล่ะค่ะ ปลูกแต่แนวอยู่แนวกินล่ะยายบน นี่เนาะค่ะ ยอดผักขี้เหล็กเนาะค่ะเนาะ สิได้กินสองคนก็สิอิ่มย้อนอยู่ดอกสองต้นนี่เนาะค่ะ แต่ยอดใหญ่ๆเนาะค่ะ เก็บไปแกงเนาะค่ะเนาะอยู่หน้ากับขวางเอามาปลูกค่ะต้นนี้ มาปลูกบ่แม่น ผักขี้เหล็กเกิดเองเนาะค่ะมันเอาตั้งใจมาปลูกเลยเนาะค่ะเนาะ พอได้เก็บอยู่หน้ากับของบ่ได้ขอผู้อื่นเนาะค่ะ เดี๋ยวยายบนก็สิเอาไปปลูกต่อไปนี่ให้มันได้จัก สี่ห้าต้นเนาะค่ะซื้อ ตรงคลองนี่เนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะ จังพ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวถ้าเก็บข้าวโพดเดี๋ยวยายบนสิเอามาลงให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ ยายบนเก็บ ผักขี้เหล็กจะข้าวก่อนบัดนี้สิได้เข้าบ้านแล้วเนาะค่ะ ออกมาย่ำเช้าออกมาข้าวเดียวก็สิเข้าบ้านเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ทำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ